สืบไป สิริสุภมัสดุพระพุทธศาสนายุการ จำเดิมแต่การดับขันธปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นับถอยหลังจากต้นร้างรังทั้งคู่ เมื่อปีมะเสงเป็นวันอังคารเริ่มนราชอันลือชัย ลงเวลาปัจจุบันสมัยใกล้รุ่งครั้นยามหนึ่งยังมีพระอนุรุทธเถระเจ้าได้ไขกล่าวแก่ชาวเมืองกุสินาราทั้งหลายได้ทราบนั้น บัดนี้ล่วงแล้วได้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พรรษาปัจจุบันสมัยพฤษภาคมนามาวันศุกร์ที่สามสิบเป็นปัจจุบันวัน รวมศาสนายุกาลแห่งองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าอันมีในยักษ์แห่งปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะพึงกำหนดนับด้วยประการณฉะนี้ ก็ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแด่พระธรรมและพระสงฆ์ขอบูชาคุณมารดาคุณบิดาไว้เหนือเสียงกล่าว ขอกราบนมัสการพระคุณท่านพระเดชพระคุณพระวิทูลวชิรโมลี รองเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหารเจ้าวาดวัดรอยพระพุทธบาทผู้มโนรมประธานสงฆ์ ได้เรียนท่านวรยานบุญราชพ่อเมืองมุกดาหารและเหล่าทวยข้าทั้งหลายที่ได้พร้อมเพรียงเฮียงหน้ายังมณฑลสถานการละพิธีในการครั้งนี้ กล่าวพรามพิธีแทนธรรมมณีคำนาคาผู้เป็นศิษย์สืบทอดสรรพวิชาหมอพราหมณ์จากอัญญาพระธรรมใหญ่พระคุณท่านพระครูพิพัฒน์วิทยาคมบรมครูแห่งโลกอุดรบุรพาเจ้าคณะอำเภอหนองวัวซอธรรมยุทธจังหวัดอุดรธานี จะได้ประกอบพิธีเป็นผู้อ่านองค์การบำบวงบวงสรวงถวายเครื่องสักการะเป็นนาคเทวสำราญในการละพิธีประจำปีในการครั้งนี้นับเป็นการถวายเครื่องสักการะใหญ่ประจำปีปู่ศรีมุกดามหามุนีนิลปานนาคราชเป็นปีที่เจ็ดเป็นปีแห่งนาคราชเป็นปีแห่งมงคลเป็นการเปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมี พร้อมอย่างมณฑลพิธีในการบัดนี้ ในการนี้ขอเรียนเชิญท่านวรยานมุนราชพ่อเมืองมุกดาหารได้จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการหน้าโต๊ะบวงสรวงเป็นลำดับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ท่านพ่อเมืองจะได้ถวายผ่านสักการะเป็นลำดับ ปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต ปมาเทนะทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต ปมาเทนะทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต ขอท่านทั้งสี่ที่ได้เป็นตัวแทนได้อธิษฐานต่อองค์ปู่ศรีมุกดาและได้หว่านผ่านเครื่องสักการะอย่างจุดที่ได้จัดเตรียมไว้ครับ ได้ขอเรียนเชิญ ท่านเจ้าคุณบอกว่าขอเป็นตัวแทนที่อยู่ในบทพิธีด้านบนท่านที่เกิดวันอาทิตย์ได้จุดเทียนประจำวันเกิดเป็นลำดับ ลุกได้เลยนะครับ เรียนเชิญตัวแทนท่านที่เกิดวันจันทร์ได้จุดเทียน ประจำวันเกิดเป็นลำดับที่สองเรียนเชิญได้เลยนะครับ
สีแล้วต้องต้องเอาอาทิตย์ใหญ่สุดจันทร์ใหญ่สุด
เรียนเชิญตัวแทนวันเกิดวันอังคาร ได้จุดเทียนวันเกิดเล่มที่สาม
วันอังคาร
ลูกหลานสายยานบารมีเหล่านาคีนาคาทั้งปวง ได้พร้อม
ไม่ไม่มีอีกเหรอคะวันอังคาร
เข้ามาอย่างพิธี ตัวแทนวันอังคารได้เรียนเชิญเลยนะครับ
วันอังคารวันอังคาร ลืมวันเกิดตัวเอง นี่เหรอ สาธุ ให้ให้เจ้ามาแขนยาวสุดเอาก็แตกแขนขึ้นสิ
ตัวแทน
วันพุธไปวันพุธเอาไปเลย
ให้ท่านเจ้าคุณได้ เมตตานะครับท่านใดที่เป็นตัวแทน วันพุธ เทียนวันเกิดเล่มสีเขียว ตัวแทนผู้เกิดวันพฤหัสนะครับ ท่าน ปลัดจังหวัด
สีส้ม สีส้ม ใครเกิดวันศุกร์เตรียมตัวนะคะ
ตัวแทนท่านที่เกิดวันศุกร์
ขอเฮงขอรวยนะคะให้วันจันทร์ปังก่อนนะคะ
มาก่อนวันอาทิตย์มาก่อนวันจันทร์
วันอาทิตย์ต่อเลยเหรอ
วันอาทิตย์มาก่อนวันจันทร์
ท่านบอกท่านไม่เอา
ตัวแทนท่านที่เกิดวันเสาร์
สีม่วงท่านท่านพูดเองสีม่วงท่านพูด
จับต่อกันเลยจ้าจับต่อกันเลยอาจจะได้แสงสว่างเด้อรุ่งโรจน์เรืองร่ำรวยเด้อสาธุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิโอมนะโมพุทธรัตนังสามิโอมนะโมธัมมรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมสังฆรัตนังสรณังคัจฉามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชามหาเตชวันโตธัมมบูชามหาปัญญวันโตสังฆบูชามหาโภควโหติโลกเสถังอภิปูชยามิปูชาทยามะปฏิปติปูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบูชาคุณบิดาสุขเตเชเสติปฏิปติปูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบูชาคุณมารตาปริตาสุขเตเชเสติปฏิปติปูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบูชาคุณครูบาอาจารย์บูชาทยามะอัคคีพาหุปพังอหังกิริทตวะพเตเชนะบังกัมมันเตอนุกัมปังอุปาทายสัพพทุกขนิสรณะสัพพนะนิจกรณทายเอวะคชันตุเหตวาสุธรรมวิเศษโสพุทโธ พระควาติ สุ นันโต คนโตเยเทวาสังฆา สัมมากตานุลาเท พยดาเจ้าทั้งหลาย ภายมนนี้อินทาธิปติราชเจ้าเป็นเขาเป็นประธาน กับทั้งสุรสพมตนทรงวิมานลือเดช พระอาทิตย์เจ้าตนวิเศษใสแสงพระจันทร์จรแยงผลพุง ตนรัศมีหงเดหา พาราหูอาสุรินทรา ตนมืดฟ้า มุ่งมืดดาทั่วเวหนตนทรงวิมันภาษาน ในอากาศกับทั้งเท้าจตุโลกบาล สถิตในวิมานทั้งสี่ เคิมพญาทตาละถาพญาวิรุฬหาพญาวิรูปักขาพญากุเวลุลาเจ้าเป็นเขาเป็นเงาแก่เท พยดาเจ้าทั้งหลาย อันยายยังอยู่ทุกภูผาสตะบัวรพันจึงพร้อม กันมาถวายบาน ทั้งพญานาคราชเฟื่อนฟังนาทีหลวงปวงกุมพัน และหลิงลำทวนพร้อมพำจะผู้วิญญาณตนตรงวิมานเยี่ยมพอ กาบทั้งพญายมราชเจ้าหอดาดีนาง ธรณีนนเนบนามทุกเตือนทำนังน้อยเมขลา อันรักษาในมนุษย์สุดแห่งห้องเมืองคนในวังวนและยันนาม ทุกเตือนทำหินผาในภายหน้าและยันกวง ควงเขตพื้นแผ่นปัทภีโปกรณีและยมยา ทอกและลามหาไมนิโคตพ่อสีทั้งเจดีย์แก้วกัว ตนสถิตอยู่ในประเทศราชธานีในเมืองจันทบุรีลานสาง หลวงกวงและหลวงที่ไตลิพี เหนือผาใดผาดังกำไฟซ้ายกรุงศรีอโยธยา กำไฟขวาแดนแก้วเป็นเขตตนอยู่ในประเทศของอาณา คนจีนที่ พญานาคเจ้าทั้งหลาย ย ตนรักษายังพระธาตุพระนมบรมเจดีย์ศรีสถานหลวงเป็นเขา คนชื่นที่พยดาเจ้าทั้งหลาย ตนรักษายังจะตัวประทาพระบาทผู้นำรถอาจน้องทันหลวง กับทั้งปวงเทพพยดาเจ้าทั้งหลายตนรักษายังบวรพระพุทธศาสนาในขอบเขตคันธสีมา คนจีนที่พยดาเจ้า เหล่าเทวา ตนปกปักรักษา ยังภูมิสถานวัดรอยพระพุทธบาทผู้มโนรม เหล่านาคีนาคาทั้งหลายทั้งปวง อันมีปู่ศรีมุกดาเป็นโกกเป็นเขา คนจีนท่านทั้งหลายได้เสด็จลีลา ลงมาประชุมชุมนุมช่วย รับเครื่องสักการะสังเวยที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้จัดเตรียมมายังมณฑลพิธีนี้ ทุกท่านทุกตน ก็ข้าถือ สเพเทวา สาหกจังราธนังกโร มา วันพุทธวาจาริปทังเมสกรยสัมพินทนานังสัพพโตสังวินาสันติสิริเทภวยาวิโยทยามมเหสุรังปทวสังวิสุทธเทเวสังทิพยสังเคมันตุมารสิทธิโอมพระภูมิพระธรณีพระกุงพาลีตังเกยยะปริวรายะอิสทายอภัชชันตุปริปุญชันตุสวาหายนมามิสิรสานาโคปัทวิยังปริภรโตเทหิเมสุขสัมปติสัพพทาโอริรสมิตตระโถจะมหาราชาติสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเทนะจะทักษิณสมิงนรุหโกจะมหาราชาติสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุทหาตรสมิงเทวะจะมหาราชาติสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเทนะจะปาจิรสมิงวิรูปโขจะมหาราชาติสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเทนะจะพายยสมิงนาโคจะมหาราชาติสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเทนะจะโอตรสมิงกุเวโรจะมหาราชาติสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเทนะจะอิสานสมิงยักขจะมหาราชาติสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเทนะจะโอมนะโมพุทธรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมธัมมรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมสังฆรัตนังสรณังคัจฉามิโอปรสมิงทิสาภาเคจตารุเทวมหาเทวา จันโทจะสุริโยจะอินโทจะพรหมโนจะเสยยทีทังหิโตจะสุรโทจะเทวเสโทจะเทวปุญญโกจะเอติจตารโรเทวามหาเทวาพุทธปัสสนาธรรมปัสสนาสังฆปัสสนาพุทธคารวตาอิสมคันตวตาอคชันตุปริปุญชันตุหิโตจะสุรโทจะเทวเสโทจะเทวปุญญโกจะรังวาทิตังวาทิถังวานิสินนังวาสยนังวารัตติงวาสัพพิทวังวาสัพพตารักขันตุมหาเทวาติ ปริโก นเมตังสเมตาปะทัน ตา อาวิกิตจิตตังปริตังปะนัน ตุ สักเข กาเมจรูเปคิริ สิขรตเตจันตลิเค วิมา เน เอเประทิ จักขเมตรวนาคหะนี เคหวัตุมอิเค เต โอมมาจยันตุเทวาชลทะละวีสเมยขะคันทัพนาคา ติทันตา สันติเกยังมุนิรวัจนังสัทวุมิสุนันตุ อายาจนะกาโลอายัมปทันตาอายา จนะกาโลอายัมปทันตาอายา จนะกาโลอายัมปทัน ตา ปุริมันจะติสังราชาทักขินันจะติสังราชาปาชินันจะติสังราชาอุตรนันจะติสังราชา ข้าวขอนเชิญเท้าทัตรสผู้เป็นเท้ามหาราชเป็นเทวราชาผู้ปกครองด้านทิศตะวันออกผู้เป็นใหญ่แห่งคนท่านทั้งหลายแม่นเทวดาผู้เปรียบเหมือนบุตรของท่านเป็นอันมากมีนามว่าอินทกะเหมือนกันหมดมีฤทธิ์มีอานุภาพมากมีรัศมีมียศข้าขอเชิญท่านได้เคลื่อนภาพญาตาเสด็จลงยังมณฑลพิธีเพื่อความรุ่งเรืองสว่างไสวเพื่อทิศตะวันออกในการละบัดนี้ก็ข้าคือ ก็ขอเชิญท่านท้าววิรุณหกผู้เป็นท้าวมหาราชเป็นเทวราชาผู้ปกครองด้านทิศใต้ เป็นผู้ใหญ่แห่งกุมพันธ์ทั้งหลายแม่นเทวดาผู้เปรียบเหมือนบุตรของท่านเป็นอันมากมีนามว่าอินทกะเหมือนกันหมดมีฤทธิ์มีอานุภาพมากมีรัศมีมียศข้าขอเชิญท่านได้เคลื่อนพาดญาตาเสด็จลงอย่างมณฑลพิธีเพื่อความรุ่งเรืองสว่างไสวในเบื้องทิศใต้ในกาลบัดนี้ก็ข้าถึง ขอเชิญท่านท้าววิรุณปักผู้เป็นท้าวมหาราชเป็นเทวราชาผู้ปกครองด้านทิศตะวันตกผู้เป็นใหญ่แห่งนาคนาคาชาคีทั้งหลายทั้งปวงแม่นเทวดาผู้เปรียบเหมือนบุตรของท่านเป็นอันมากมีนามว่าอินทกะเหมือนกันหมดมีฤทธิ์มีอานุภาพมากมีรัศมีมียศข้าขอเชิญท่านได้เคลื่อนพาดญาตาเสด็จลงอย่างมณฑลพิธีเพื่อความรุ่งเรืองสว่างไสวในเบื้องทิศตะวันตกในกาลบัดนี้ก็ข้าถึง ข้าขอเชิญท่านท้าวกุเวนเวสสุวรรณผู้เป็นท้าวมหาราชผู้เป็นใหญ่แห่งทิศเหนือผู้เป็นเทวราชาปกครองเหล่ายักษ์ทั้งปวงแม่นเทวดาผู้เปรียบเหมือนบุตรของท่านเป็นอันมากมีนามว่าอินทกะเหมือนกันหมดมีฤทธิ์มีอานุภาพมากมีรัศมีมียศข้าขอเชิญท่านได้เคลื่อนพาดญาตาเสด็จลงอย่างมณฑลพิธีเพื่อความรุ่งเรืองสว่างไสวในทิศตะวันในทิศเหนือในกาลบัดนี้ก็ข้าถือ พอจบสักเค ธรรมโคต ตามบนบาททางคำอัดคำแปล และคาถา ขออัญเชิญเทพยดาเจ้า ท้าว เทวา เชิญเสด็จลงมา จากสวงสวรรค์ วิมาน บน ทาง ยี่สิบหกห้อง ช่องบนชั้นฟ้า เชิญเสด็จ ลงมาทุกแห่ง น เพื่อ มาเป็นมิ่งขวัญใน งานมงคล ตามอยู่บนแบบโบราณ มีนาน มา ทางรูปภพ นามมาพบ จบลำเนาบนยอดเขาท้องทะเล บนเว หา ทาง เกาะแก่งเมืองน้อย ใหญ่ ใต้ พระสุธา จากเวหาสู่บัลลังก์กลางมน ทน แล้วประทานพระพรชัย ในบัดนี้ คืนสีมงคลการ งาน กุศล โปรดอำนวย อวยพรชัย ในบัดดล ให้ ทุกคน ได้สมหวัง ดังใจ สาธุกาสข้าพระเจ้าขอนมัสการพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังพระศรีรัตนตรัยพระสมณาจารย์ครูอาจารย์เดชะบรมโพธิสมภารมาอยู่เหนือเกศเกล้าแห่งข้าพเจ้าผู้จะตั้งนมัสการเชิญพระพุทธองค์ทรงพระสูตรพระวินัยพระอภิธรรมพระกรรมฐานพระธรรมมูลทั้งแปดผืนสี่พันพระธรรมขันธ์จนทั้งพระกันไตรปิฎกกันไตรพระเตมีไมพระมหาชนกพระมโหสถพระโพธิสัตว์พระพุทธสิหิงค์พระอินทร์พระพรหมพระยมพระการพระจตุโลกบาลพระโมคคัลลานยานพระสารีบุตรพระพุทธกุกุสันโธพระโกนาคมโนพระพุทธกัสสโปพระศรี สากยมุนีโคดมพระพุทธบรรพุทธพระนารอดยอดพระกันหังอัฏฐอัตระหังพระสุวรรณสามปฏิตาพระแท่นศิลาอาสน์พระมุนีนาถพระศรีศาสดาพระยาธรรมิกราชพระศรีอารินไมตรีพระฤาษีทั้งแปดหมื่นพระองค์อันนั่งจมกรมภาวนาอยู่ในถ้ำพระโคหา อาทิตย์พระจันทร์พระไตรสรณคมพระบรรทมพระโกณทัญญายาณสุวรรณเสนพระสุเมรุราชพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีพระศรีมหาโพธิ์พระหัตถ์พระโอษฐ์พระหฤทัยพระไตรปิฎกพระปัจเจกโพพระท้าวสิริสุทโธทนะพระนางสิริมหามายาเอ็นพระพุทธมารดาแห่งพระพุทธองค์อันทรงพระนามกรชื่อสิทธารถชาติเป็นที่สุดพระพุทธพฤหัสพระสัชโนพระเสาร์พระราหูพระสมุทรทั้งห้าพระรามสูรพระวิทูลบูริกาสุนันทกายักษ์พระยานาคพระยาครุฑพระราหูพิเภกชมพูทีเปหิมะอันตังพระพุทธเทวดาอยู่ชั้นฟ้าจตุมหาสวรรค์เทพยดาอยู่ในชั้นสวรรค์ดาวดึงเทพยดาเจ้าในชั้นยามาสวรรค์เทพยดาในชั้นดุสิตาสวรรค์เทพยดาเจ้าในนิมมานรติสวรรค์เทพยดาในชั้นปรนิมมิตสวัตตีสวรรค์เทพยดาในชั้นฟ้าอัฏฐกนิฐโลกมหาสวรรค์พระตันหังพระพุทธปัสสีปิตุมารตาวาสุกีมังกรพุทธกินนอนปินรีกาเวกปักษามหากุมพันอนันทยักษามหากบิลราชโหสุภราชพระสารีริกธาตุพระเพลิงอันรุ่งเรืองรัศมีพระศรีรัตนตรัยและพระแก้วสมณาจารย์ทั้งพระรัตนญาณพระบารมีตาวติงสาติศูนย์นะโมพุทธายะธัมโมพุทธายะสังโฆพุทธายะธัมมปัชชาจะวันจนาเมตตาติ โอมนะโมนะ